ก็ all time new high กันไม่หยุดนะครับสำหรับทองคำนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 17 นะครับ วันพุธกันยายนครับ ก็เป็นช่วงกลางเดือนครับ แล้วก็วันนี้จะมีการประกาศข่าวจาก ทางเฟดนะครับ ว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ เป็นที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังมีข่าวในตารางค่อนข้างจะ หนาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใน time frame แต่ละ time frame นะครับ เป็นเช่นเคยครับ เอามาเล่ากันสู่กันฟังครับว่าแต่ละ time frame จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กราฟบอกอะไรเราบ้างนะครับ เริ่มจาก time frame 1 วันเช่นเคยนะครับ ว่าข้อมูลจากกราฟ time frame 1 วันนะครับ มีข้อมูลบอกอะไรอะไรกับเราบ้างนะครับสำหรับ time frame 1 วันนะครับ ก็ยังเป็น higher high นะครับ higher low นะครับ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีเบรกยอดเดิมนะครับ แล้วก็วิ่งต่อนะครับ ในส่วนของโมเมนตัมนะครับ ก็แท่งเทียนก็ยัง เป็นสีเขียวถี่นะครับ ปริมาณ histogram ก็จะมีการขยายตัวอยู่นะครับ ในมุมของ EMA นะครับ ยืนเหนือ EMA ทั้งสายสั้นยาวกลางนะครับ ก็เรียงตัวกันแบบขาขึ้นนะครับ ตัว RSI MACD ต่างๆนะครับ RSI ก็จะมีลักษณะเหนือเส้นกลางโซนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 55-60 บวกนะครับ MACD มากกว่า 0 นะครับ ชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับ โมเมนตัมยังเป็นบวกนะครับ สำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเราบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ สำหรับ time frame 4 ชั่วโมง ถ้าจะเห็นจากกราฟก็จะเห็นได้ว่าขึ้นเป็นขั้นบันไดมาเลยนะครับ ขั้นบันไดมีการพักฐานเหนือฐานเดิมนะครับ แล้วก็ histogram นะครับค่อนข้างที่จะมีบวกนะครับ ก็มีอ่อนแรงนะครับไปถึงกลางนะครับ ก็แกว่งใกล้เคียงยอดนะครับ แล้วก็ตัว MA นะครับยืนเหนือทั้ง EMA 20 แล้วก็ 50 นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ระยะห่างไม่กว้างเกินไปนะครับ ยังเป็นขาขึ้นที่ยังมี สุขภาพของขาขึ้นดีนะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่ดีอยู่นะครับ ในส่วนของ RSI นะครับ ก็ยังมีการบวกนะครับ แต่ว่ามีการเริ่มอิ่มแล้วนะครับ แนวต้านก็เริ่มเสี่ยงสวิงนะครับ แล้วก็มีการดึงกลับลงมานะครับสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย บอกอะไรกับเราบ้างนะครับสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงก็จะบอกว่า ทำฐานย่อยนะครับไหลขึ้นนะครับ แล้วก็ในช่วง ท้ายๆนะครับ มีการ sideway แคบๆบนยอดนะครับ ตัวโมเมนตัมต่างๆ histogram ก็มีการลดหลั่นนะครับ สลับ กันเล็กน้อยนะครับ ตัว MA นะครับก็ยังมีการเกาะ EMA 20 แล้วก็ 50 นะครับ ดีดบนเส้นได้นะครับ ในส่วนของ RSI นะครับก็ อยู่ในโซนกลางนะครับ แล้วก็ถึงไปโซนสูงเลย แล้วก็มีเกิดการเริ่ม divergence สั้นๆนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาหาเส้นเฉลี่ยนะครับ ซึ่งต้องระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่จะเข้าเทรดนะครับ ในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงก็ประมาณนี้ คราวนี้ความน่าจะเป็นนะครับสำหรับทั้ง 3 time frame นะครับ จะเห็นได้ว่า เดินหน้าต่อเนื่องนะครับ ตามเทรนด์นะครับ 1-4 ชั่วโมงก็ประมาณ 60-50% 60-65% นะครับ ที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ในส่วนของจุดพักนะครับ ถ้าเกิดแบบสุขภาพดีก็คือ มีการพักตัวนะครับ ก็จะประมาณ 25-30% นะครับ จุดกลับตัวนะครับ คาดว่าจะอาจจะมีการเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 10-15% นะครับ ตัวเลขยังอยู่ในสเกลนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,600 ถึง 3,700 นะครับ ซึ่งตาม ให้ยึดตามโซนมากกว่านะครับ จุดกลับตัวตายตัวอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของ แนวรับแนวต้านที่สำคัญประจำวันนะครับ ผมก็ทำข้อมูลมาให้เช่นเคยนะครับ แนวรับแนวต้านที่จะเกิดขึ้นนะครับ เริ่มจากในตัวของ Pivot Zone นะครับ Pivot Zone จะอยู่ที่ประมาณ 3,680 ถึง 3,700 นะครับ 3,680 ถึง 3,700 นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณสะสมของ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ เป็นยอดสลับฐานของ 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับยอดล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้กราฟก็อยู่ในช่วงของ Time Zone Pivot Zone นะครับ Pivot Zone มาดูในส่วนของแนวต้านกันบ้างนะครับ แนวต้านที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,705 ถึง 3,715 นะครับ แนวต้านที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,720 ถึง 3,735 นะครับ และแนวต้านที่ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 3,745 ถึง 3,760 นะครับผม และแนวรับนะครับ แนวรับที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,665 นะครับ ถึง 3,670 นะครับ แนวรับที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,640 ถึง 3,650 นะครับ และแนวรับที่ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 3,610 ถึง 3,620 กันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นฐานสำคัญด้านล่างนะครับ คราวนี้ในส่วนของข้อมูลนะครับก็ น่าจะได้ข้อมูลกรอบกันไปแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของแผนเข้าออกนะครับ แผน buy แผน sell นะครับ ก็อย่างที่เน้นย้ำกันครับว่าผมไม่ได้มาชี้ชวนเพื่อการลงทุนตามใดๆนะครับ แผนที่ผมให้นะครับ ก็เป็นแผน ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ คนที่จะเอาไปใช้นะครับ ก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนของตัวท่านนะครับ ไม่ใช่เอาไปใช้ตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะมาโทษกันตอนหลังไม่ได้นะครับ ว่าให้ไม่ตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องเอาไปปรับใช้กับแผนที่มีนะครับ คราวนี้วันนี้ผมมี 2 แผนนะครับ ก็จะเป็นแผนฝั่งขา buy 1แผน แล้วก็ฝั่งขา sell 1แผนครับ อย่างละ 1 แผนเท่านั้นนะครับ ซึ่งเริ่มจากฝั่งขา buy นะครับ ก็เป็น follow trend นะครับ เป็นในส่วนของจุดเข้านะครับ จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 3,670 ถึง 3,685 หรือจะมากกว่า 3,705 ก็ได้นะครับ SL นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,655 นะครับ อยู่ใต้นะครับ และ TP ที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,720 นะครับ TP ที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,745 ถึง 3,760 นะครับ จบในฝั่งขา buy นะครับ ฝั่งขา buy นะครับ ก็เป็นขึ้นนะครับ ยังเป็นขึ้นหลักนะครับ ก็เลยมีชุดนี้ออกมานะครับ ฝั่งขา sell นะครับ ฝั่งขา sell ก็จะเป็น fade นะครับ counter short สั้นๆนะครับ จุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 3,720 ถึง 3,735 นะครับ TP ที่SL นะครับ จะอยู่ที่ประมาณเหนือ 3,745 นะครับและ TP ที่ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 3,690 นะครับ TP ที่ 2 จะอยู่ที่ประมาณ 3,665 ถึง 3,650 นะครับผมในส่วนของฝั่งขา sell นะครับฝั่งขา sell ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเกิด 1 ชั่วโมงนะครับมีการอิ่มตัวนะครับเกิด divergence นะครับก็อาจจะเป็นจุดที่เข้าที่เป็นแผนชุด B ที่เป็นฝั่ง sell นะครับ อย่าลืมจัดการความเสี่ยงต่อไม้นะครับก็ 0.5 ถึง 1% ของพอร์ตนะครับแล้วก็แบ่งไม้นะครับว่า 60% เป็นโซนหลัก 40% เป็น เมื่อ confirm ก็ได้นะครับอย่าลืม trailing stop ถ้าเกิดแตะ TP1 แล้วนะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับในช่วงของเวลาข่าวที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้นะครับก็แล้วแต่ความสนุกนะครับใครอยากสนุกเล่นช่วงข่าวก็โอเคเลยครับ สำหรับข่าวประจำวันกันบ้างนะครับข่าวประจำวันนะครับก็อย่างที่บอกกันครับว่าเกี่ยวกับข้อมูลช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยนะครับที่จะเกิดขึ้นสำหรับคืนนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า ข่าวนะครับสำหรับวันนี้ก็จะโฟกัสในส่วนของดอกเบี้ยแต่ว่าก่อนจะไปถึงดอกเบี้ยนะครับก็จะมีช่วงเย็นนะครับที่ประมาณทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาไทยนะครับก็จะมีในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับ new residential construction นะครับแล้วก็ building permit นะครับก็ในส่วนของ ตัวเลขบ้านใหม่นะครับแล้วก็กระทบต่อค่าเงินนะครับแล้วก็พันธบัตรต่างๆนะครับซึ่งสัมพันธ์กับทองเช่นกันนะครับก็ต้องรอดูตัวเลขนะครับช่วงทุ่มครึ่งนะครับที่จะมีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในส่วนของ ข้อมูลข่าวอื่นๆนะครับก็อย่างที่บอกกันครับว่าวันนี้ช่วงตีหนึ่งนะครับก็จะมีการสรุปผลนะครับในส่วนของ FOMC นะครับซึ่งทั้งตลาดนะครับทั่วโลกก็คาดการณ์นะครับว่าจะลดอยู่ที่ประมาณ 0.25% นะครับแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่งนะครับเวลาของไทยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับก็จะมีการแถลงข่าวจากเฟดนะครับเหตุการณ์ นี้นะครับก็จะมีในส่วนของผลกระทบแน่นอนครับสำหรับทองคำดอลลาร์ยิวต่างๆที่จะมีนะครับซึ่ง ก็ต้องน่าติดตามนะครับต้องติดตามนะครับสำหรับภาคภูมิศาสตร์นะครับก็จะมีความตึงเครียดอยู่นะครับ ในส่วนของตะวันออกกลางนะครับอิหร่านนะครับที่มีสงครามยูเครนนะครับก็ยังเป็นปัจจัยนะครับหนุนทรัพย์สินที่ปลอดภัยอย่างทองอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็โฟกัสในส่วนของเฟดไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของข่าวนอกตารางกันด้วยนะครับซึ่งก็มีผลต่อราคาทองตลอดอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ในฐานะที่ time frame 1ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงที่จะเห็นนะครับก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ short หลักก็ระวังจังหวะย่อนะครับรอ confirm นะครับก็บริเวณแถวแถว 3,670 ถึง 3,685 นะครับก็ให้รอนะครับยืนเหนือ 3,705 แล้วจะขึ้นไปถึงต่อได้นะครับในสำหรับ time ในส่วนของ แนวต้านต่างๆที่ผมบอกไปนะครับต้องรอดูว่าจะขึ้นไปยืนเหนือ 3,705 ได้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ในส่วนของแนวต้านนะครับก็ให้ทำในช่วงแค่สั้นๆนะครับอาจจะเข้าไวออกไวนะครับตัดขาดทุนไวนะครับบริเวณ 3,720 ถึง 3,735 นะครับถ้าเกิดขึ้นไปถึงนะครับในส่วนของช่วงใกล้เวลาข่าวก็ลดขนาดหลอตก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ trailing stop นะครับเพื่อแตะ TP1 ไว้ก่อนนะครับ กำไรนะครับเกิด ก็เกิดจากวินัยนะครับฉะนั้นวินัยคือ indicator ที่ไม่เคยหลอกเรานะครับต้องมีแผนที่ชัดนะครับเสี่ยงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำซ้ำนะครับแล้วเราจะได้กำไรอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบช่องนี้นะครับก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องมีประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็กดผ่านๆกันไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับก็กดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับยินดีที่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมมีข้อมูลนะครับก็จะหามาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะพอร์ตฟ้าแล้วครับแล้วก็ติดตามข่าวไปด้วยกันนะครับว่าข่าวจะไปที่ทางไหนนะครับจะได้เข้าเทรดกันให้ถูกต้องนะครับ วันนี้น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนครับหวังว่าทุกท่านจะพอร์ตฟ้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเช่นกันครับสวัสดีครับ